สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor กันเหมือนเดิมนะฮะ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ Q&A rov part ที่ 68 ถ้าหากน้องๆมีคำถามคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ครับถามเข้ามาเลยแล้วพี่ก็จะตอบให้ตามคิวนะครับ และคำตอบจะเป็นความเห็นบวกความคิดส่วนตัวนะจ๊ะ และ playlist นี้เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเข้าไปดูกันได้เลยนะ มาครับมาเริ่มที่คำถามแรกในวันนี้นะ พี่คิดว่าลูอี้สามารถบิดเบือนมิติดาซี่ได้ไหมเพราะลูอี้เก่งด้านมิติ อันนี้จากความเห็นส่วนตัวนะ พี่คิดว่าลูอี้น่าจะทำได้ ถึงแม้ว่าดาซี่เนี่ยจะมีความเก่งจะไปค้นพบมาจากล็อกไฮอะไรก็ตามแต่ ด้วยความที่ลูอี้เนี่ยเป็นพลังงานที่สมบูรณ์ที่ราชินีอิลูเมียเป็นคนเอามาให้ทำงานที่เวด้าในตอนนี้ลูอี้มันเพิ่งเกิดเพิ่งแบบเรียนรู้ได้ไม่นาน แต่ความสามารถของลูอี้เนี่ยเธอสามารถอยู่ในโลกแล้วก็เอาคนอื่นเนี่ยเข้าไปในโลกของเธอได้แบบเป็นมิติส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นคิดว่าลูอี้สามารถบิดเบือนมิติดาซี่ได้นะครับคำถามข้อต่อไปซีเนียลกับลอเรียลมาต่อสู้กันใครจะชนะ เพราะมี 6 ปีกเหมือนกัน สัญลักษณ์ของ 6 ปีกเนี่ยส่วนตัวคิดว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของเทพยดาเป็นคอนเซปต์เทพยดานะ แล้วก็น้องถามว่าซีเนียลกับลอเรียลใช่ไหมฮะ จากข้อมูล 2 คนนี้เนี่ยคนละตำแหน่งกันเลยนะลอเรียลเนี่ยเป็นถึง1ใน 3 จอมเทพของเวด้าซึ่งถือว่าแบบมีพลังแบบต้นๆ แต่ซีเนียลถึงแม้ว่าจะแข็งแกร่งแต่เขาเนี่ยเป็นแค่วิสุทธิชน ดังนั้นถ้าต่อสู้กันเนี่ยส่วนตัวพี่คิดว่าลอเรียลชนะนะครับคำถามก็ต่อไปลอเรียล vs วอลคาร์ดใครชนะ เพราะประวัติเขียนว่าเมื่อนางกระพือปีกจะมีการเกิดใหม่เมื่อหุบปีกจะมีคนตาย จากคอนเซปต์ของลอเรียลเหมือนข้อก่อนเลยฮะด้วยความที่ลอเรียลเนี่ยมีคอนเซปต์เป็นเทพยดาแบบสูงสูงมากๆ ประวัติแรกของลอเรียลเนี่ยมันบอกไว้เหมือนที่น้องบอกนะครับแต่ถ้าเราเทียบกันที่เนื้อเรื่องวอลคาร์ดเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์สุดของฝั่งล็อกไฮแล้ว แล้วก็เหมือนจะเกิดมาก่อนลอเรียลด้วย ถ้าต่อสู้กันจริงๆ ส่วนตัวคิดว่าวอลคาร์ดชนะนะครับคำถามข้อต่อไปถ้าเทวานัสรู้ว่าวีราฆ่าเพนาพี่คิดว่าเทวานัสจะรู้สึกอย่างไร ความรู้สึกแรกนะด้วยความที่เพนากับเทวานัสเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พี่คิดว่าพระนางน่าจะเสียใจมากๆ แต่พระนางจะ take action อะไรไหมอันนี้ต้องให้คุกกี้ทำนายกันเนาะคือส่วนตัวเป็นไปได้ที่พระนางจะโมโหแล้วก็บุก หรือพระนางจะอยู่เฉยๆรอตั้งรับก็ได้เพราะเทวนาสเนี่ยดูทรงไม่ใช่คนที่อาฆาตแค้นอะไรขนาดนั้น แต่เสียใจไหมเสียใจแน่นอนคำถามข้อต่อไปปรสิตของนาทายาถ้าเราฆ่าปรสิตทิ้งนาทายาจะสามารถใช้ ultimate ได้ไหมเพราะ ultimate ของนาทายาต้องใช้ปรสิตอันนี้คำตอบมันอยู่ในคำถามที่น้องถามนะฮะซึ่งพี่ก็คิดเหมือนกันเพราะว่าจาก ulti ของนาทายาเนี่ยคือมันต้องยิงเลเซอร์ผ่านปรสิตใช่ปะดังนั้นถ้าหากปรสิตตายเนี่ยนาทายาอาจจะใช้ ulti ได้ แต่พลังอาจจะไม่เยอะเท่ามีปรสิตหรืออาจจะใช้ไม่ได้เลยเหมือนที่น้องสันนิษฐานก็ได้นะครับคำถามข้อต่อไปพี่คิดว่าอนาคตจะมีบทบาทสำคัญของนาทายาไหมครับ แล้วบทบาทของเขาจะมีประโยชน์ต่อล็อกไฮไหมส่วนตัวนะคิดว่าฮีโร่ล็อกไฮทุกตัวแล้วก็ฮีโร่ original ของ ROV เนี่ยจะต้องมีบทบาทสำคัญในอนาคตนะฮะแต่ว่าแล้วแต่ว่า GM เนี่ยจะยกเนื้อเรื่องของใครมาพูด เพราะว่าทุกตัวเนี่ยที่เขาตั้งมาเนี่ยมีประโยชน์อยู่แล้วนะถ้าเขาจะเขียนเนื้อเรื่องนะฮะอันนี้ถ้าน้องเป็น main ทายาต้องคอยติดตามนะฮะพี่เป็นกำลังใจให้นะอยากให้นายาออกมาเร็วๆเหมือนกันเพราะคนชอบเยอะคำถามข้อต่อไปจินน่าสามารถต่อสู้กับลอเรียลได้ไหม โอ้โหวันนี้คำถามลอเรียลค่อนข้างเยอะนะฮะจินน่าเนี่ยเป็นวิสุทธิชนแต่ลอเรียลเนี่ยเป็นถึง1ใน3จอมเทพถ้าหากต้องต่อสู้จริงๆอ่ะจินน่าไม่สามารถต่อสู้กับลอเรียลได้นะอันนี้ชัดๆนะคำถามข้อต่อไปจินน่าฉลาดขนาดไหนคะโอ้โหไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าจินน่าเนี่ยความฉลาดจะเลเวลไหนเพราะเขาเนี่ยเด่นทางด้านการพยากรณ์ถึงขั้นแบบราชินีอิลูเมียเนี่ยไปดึงตัวมานะแล้วก็แบบกึ่งบังคับนิดนึงแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะฉลาดเลเวลหนึ่งเหมือนกันคำถามข้อต่อไปทำไม ROE ถึงเป็นคนเดียวในกลุ่มมังกรที่ไม่สามารถสร้าง True Damage ได้อันนี้ที่เคยพูดเหมารวมผิดไปในคลิปอะไรสักอันหนึ่งขอแก้ตรงนี้เลยนะว่าฮีโร่ของเกาะแห่งสายหมอกทุกตัวยกเว้น ROE เนี่ยจะมี True Damage ในเกมแล้วก็คำถามในวันนี้มันสอดคล้องกับอันนั้นว่าทำไมอ้อยเนี่ยเป็นคนเดียวที่ไม่มีนะฮะเท่าที่พี่คิดได้เนี่ยจากประวัติของ ROE เนี่ยเธอเป็นลูกผสมนะแม่เนี่ยเป็นชาวนอร์แมนแล้วก็พ่อเนี่ยเป็นชาวเกาะแห่งสายหมอกดังนั้นในข้อนี้เนี่ยอาจจะเป็นข้อหนึ่งที่ทำให้ ROE เนี่ยไม่มี True Damage และด้วยความที่น้องเนี่ยเป็นเด็กอันนี้อาจจะแบบฝึกฝนยังไม่ถึงขั้นที่จะมี True Damage ก็ได้ถ้าต่อไปถ้าแบบเราจะเจออ้อยในร่างโตเท่าไอริเท่าไฮยาเตะอาจจะมี True Damage นะดังนั้นในตอนนี้พี่คิดว่า 1 เป็นลูกผสม 2 ยังเด็กคำถามข้อต่อไปเวลเลตคืนตังแวนกับบัตเตอร์ฟลายแล้วยังอันนี้คิดว่าน่าจะยังไม่ได้คืนเพราะตอนนี้เนี่ยจากเนื้อเรื่องหลักเนี่ยไวโอยังไม่ตื่นเลยนะครับน่าจะยังไม่ได้คืนนะจ๊ะคำถามข้อต่อไปไวโอเลตเก็บเสื้อผ้าไว้ที่ไหนโอ้โหอันนี้น้องอาจจะต้อง SMS ไปถามไวโอเลตเองนะพี่เขาไม่รู้เหมือนกันนะคำถามข้อต่อไปสมมุติว่าฉีโดนฆ่ายูเอะจะโกรธแค่ไหนครับโอ้อันนี้ตอบไม่ได้นะว่าจะโกรธแค่ไหนแต่ว่าด้วยความที่2คนนี้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันใช่ป่ะแล้วก็ยูเอะเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นแบบเจ้าหญิงน่ารักใจดีแต่เธอเนี่ยมีมุมร้ายที่สามารถโต้ตอบอีกฝ่ายได้แรงเหมือนกันคงโกรธมากๆแล้วก็เธออาจจะหาวิธีในการแบบสืบหาใครเป็นตัวต้นเหตุแล้วอาจจะจัดการก็ได้คำถามก็ต่อไปถ้าคนที่ฆ่าคือคนของเวด้ายูเอะจะทำยังไงครับส่วนตัวคิดว่ายูเอะอาจจะหาวิธีโต้ตอบเหมือนข้อบนนะฮะแต่ด้วยความที่ยูเอะเนี่ยเป็น human แล้วก็อยู่อีกดินแดนนึงซึ่งพี่ไม่แน่ใจความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรมังกรกับเวด้าด้วยว่าจะยังไงดังนั้นพี่ก็อาจจะแบบตอบได้ไม่ละเอียดมากนะฮะคำถามก็ต่อไปเอนโซกับลอเรียลเป็นอะไรกันครับอันนี้น่าจะจิ้นมาจาก ROV Comic ที่แบบ2คนนี้จะมี airtime คู่กันซึ่งใน comic เนี่ยคำตอบอยู่ในนั้นเลยครับพี่คิดว่าเอนโซเนี่ยก็เป็นลูกน้องที่ภักดีคนหนึ่งของเวด้าแล้วก็อาจจะทำงานให้ลอเรียลลอเรียลมีการเรียกใช้อยู่บ่อยๆซึ่งส่วนตัวพี่คิดว่า1ใน3จอมเทพเนี่ยสามารถเรียกใช้วิสุทธิชนคนไหนก็ได้นะแต่ด้วยความที่เอนโซเนี่ยเป็นคนที่แบบเป๊ะมากแล้วก็ทำงานแบบทุ่มเทจากประวัติเขาใช่ปะสมมตินะแบบอาจจะมี airtime เยอะหน่อยคำถามข้อต่อไปจากเหตุการณ์ที่วีล่าบุกเข้าไปในทุ่งทะเลดอกไม้ถ้าวันนั้นเพน่าพลิกไฟได้โดยราชินีเทวนัสมาช่วยทันแล้วร่วมมือกันสังหารวีร่าจนตายจะเกิดอะไรขึ้นกับล็อกไฮและอัลฟาต้าบ้างคะอันนี้เป็น scenario ที่น้องในคิดขึ้นมาเพิ่มนะฮะซึ่งจาก scenario นี้ถ้าหากวีร่าตายบอกเลยว่ามาหลอกยกทัพมาแน่นอนฮะอย่าลืมนะสองคนนี้เขารักกันขนาดไหนทุกคนเผ่าล็อกไฮเนี่ยไม่ใช่ตายแล้วก็เสียใจนะตายต้องแก้แค้นเด้อคำถามก็ต่อไปตำแหน่ง3จอมเทพแห่งเวด้ากับ4ผู้กุมกฎของล็อกไฮม์ใครเป็นผู้แต่งขึ้นและเขาใช้เกณฑ์อะไรที่วัดว่าควรจะได้เป็น2ตำแหน่งนี้ไม่ได้มีข้อมูลชัดเจนนะครับแต่ว่าความเห็นส่วนตัวคิดว่าด้วยเผ่าพันธุ์ฮะทั้งคู่เลยตำแหน่งจอมเทพแห่งเวด้าแล้วก็4ผู้กุมกฎของล็อกไฮเนี่ยอย่าลืมว่าเป็นเผ่ามนุษย์กึ่งเทพทั้งหมดที่โลกอาธนรที่เรารู้จักนะฮะเรามาดูที่3ตำแหน่งจอมเทพของเวด้ากันก่อนดินแดนเวด้าทั้งหมดตอนนี้เนี่ยมนุษย์กึ่งเทพเเพียวๆที่เรารู้จักมีแค่ 3 คนนี้นะฮะซึ่งน้องถามว่าใครเป็นคนแต่งตั้งเกณฑ์คืออะไรเกณฑ์สิ่งแรกที่คิดว่า make sense สุดคือชาติพันธุ์ด้วยความที่สายเลือดเป็นมนุษย์กึ่งเทพนะด้วยพลังด้วยสายเลือดประมาณนี้แล้วคนแต่งตั้งอาจจะเป็นคณะลูกขุนต่างๆก็ได้แล้วก็ตัดมาในสี่ผู้คุมกฎของล็อกไฮด้วยความที่ที่นี่เนี่ยวอลคาร์ดเป็นคนก่อตั้งขึ้นมาใช่ไหมส่วนตัวพี่ก็เลยคิดว่าตำแหน่งสี่ผู้คุมกฎเนี่ยวอลคาร์ดเป็นคนตั้งนะคำถามข้อต่อไปช่วงเวลาที่อิลูเมียกับคนอื่นๆที่มาเรียนด้วยกันแล้วลอเรียลนางไปอยู่ไหนไม่มีเนื้อเรื่องในช่วงนั้นหรือว่านางยังไม่ได้กำเนิดคะอันนี้เนี่ยจากข้อมูลมันไม่มีเลยนะครับด้วยความที่ลอเรียลเนี่ยเหมือนโผล่มาอยู่เป็น1ใน3จอมเทพเวด้า gen 2ดังนั้นมันไม่มีข้อมูลเลยแล้วก็ข้อมูลของมาจ้าสมัยก่อนเนี่ยที่แบบมีการพูดถึงสมัยเรียนของอิลูเมียใช่ไหมก็ไม่มีข้อมูลของลอเรียลเลยนะครับดังนั้นอันนี้เดี๋ยวต้องรอข้อมูลในอนาคตนะตอบไม่ได้นะครับแล้วก็นึกไม่ออกว่ามันจะเป็นไปทางไหนเพราะด้วยความที่เป็นต้นกำเนิดของเทพไงมันเป็นไปได้ทุกทางนะฮะเดี๋ยวรอข้อมูลนะคำถามข้อต่อไประหว่างอิลูเมียกับลอเรียลใครอายุมากกว่ากันคะอันนี้จากข้อก่อนเลยด้วยความที่ลอเรียลเนี่ยเป็นฮีโร่ gen 2ซึ่งอิลูเมียเนี่ยได้ถูกพูดถึงมาก่อนหน้านั้นส่วนตัวก็เลยคิดว่าอิลูเมียน่าจะมีอายุมากกว่าลอเรียลนะครับและคำถามข้อสุดท้ายในคลิปนี้จากบทพูดของลอเรียลในเกมที่พูดว่า I have come to judge ที่แปลว่าข้ามาเพื่อพิพากษาและกับประวัติที่บอกว่าการสยายปีกและหุบปีกของลอเรียลจะมีการเกิดขึ้นและตายลงแบบนี้ลอเรียลคือผู้ตัดสินและผู้นำทางวิญญาณทุกตนประมาณว่าเป็นนางฟ้าบวกยมทูตหรือเปล่าคะวงเล็บคำพูดหลายคำพูดประมาณว่าเป็นคนลงทัณฑ์และเป็นคนชำระล้างบาปในส่วนนี้จริงๆอ่ะพี่ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากนะแต่ด้วยความที่ลอเรียลเนี่ยถูกวางไว้เป็นเทพพยดาซึ่งคอนเซปต์ของลอเรียลเนี่ยมาตั้งแต่สมัยปี 2017 2018 2019 ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีการผูกเนื้อเรื่องแบบจริงจังชัดเจนมีต้นกำเนิดของฮีโร่เวด้าขนาดนี้ดังนั้นในคำพูดทุกอย่างของลอเรียลเนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่เขาตั้งมาตั้งแต่ต้นว่าลอเรียลเนี่ยเป็นคล้ายๆเทพพยดาเป็นผู้พิทักษาที่ express ออกถึงความเป็นเทพความเป็น superior being ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนที่น้องบอกว่าเป็นนางฟ้าบวกยมทูตหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาเนี่ยไปอ้างอิงจากข้อมูลส่วนไหนมาบ้างถ้าใครมีข้อมูลอะไรของลอเรียลก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างกับ Q&A ใน part นี้นะก็หวังว่าจะสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้ได้ไอเดียใหม่ๆกันมากมายและถ้าน้องๆมีคำถามเนี่ยคลิกลิงก์ได้คลิปนี้ถามกันเข้ามาเยอะๆเลยนะพี่ชอบตอบนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรต้องคอยติดตามไปเล่นเกมดีกว่าสวัสดีครับ